และในช่วงเป๊ะเวอร์ของเราในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าใครๆก็ต้องอยากสวย แต่จะดีกว่าไหมถ้าเกิดแถมว่ารวยด้วยแหมสวยด้วยรวยด้วยมีอีกนะครับ และที่สำคัญวันนี้นะครับ เราอยู่กับบุคคลที่ต้องบอกว่าพาคนรวยมาเยอะแล้ว และเธอมีเคล็ดลับดีๆ มาบอกต่อ ปกติเห็นเธอในโลกโซเชียลอย่างเดียวนะครับรอลุ้นว่าจะแจกทองเราหรือเปล่า แต่วันนี้เธอจะมาแจกอะไรมีโปรโมชั่นพิเศษแค่ไหน ไปพบกับเธอเลยดีกว่านะครับ คุณสริญญาพฤกษางามชนนะครับ หรือว่าคุณก้อยพารวยครับ สวัสดีครับคุณก้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากรวยบ้างอ่ะโอ้ยคุณก้อยสวยด้วยเนาะผิวพรรณก็ดี
ตอนนี้ก็ท้องอยู่นะคะ
วันนี้ได้มีโอกาสมาเยือนรายการนะครับ เป็นครั้งแรก ต้องบอกว่าเดี๋ยวคุณก้อยจะมีอะไรพิเศษพิเศษแน่นอน
ค่ะ
แต่ให้คุณก้อยแนะนำตัวนิดนึงดีกว่าว่า คุณก้อยเป็นใครจากไหนทำอะไรครับ
ก็ก้อยก็เป็นสาวโรงงานนะคะ เป็นสาวโรงงานมาก่อน
ไม่อยากจะเชื่อ เป็นเอาไงพูดผิดหรือเปล่า เป็นเจ้าของโรงงานหรือเป็นสาวโรงงาน
ไม่ใช่ค่ะ ก็คือเป็นสาวโรงงานค่ะ
โอ้ เป็นสาวโรงงานคือทำงานกินรายวัน
ค่ะรายวันก็คือเข้ากะทำงานโรงงานปลากระป๋อง
โอ้ โอ้
ตั้งแต่อายุ16ปีอะค่ะ
โอ้จริงๆเราน่าจะไปเป็นแบบว่าพรีเซนเตอร์มากกว่านะ สวยขนาดนี้ คือตอนนั้นเป็นยังไงมันชีวิต
ค่ะ ก็ชีวิตแบบครอบครัวลำบากอะค่ะแบบว่าพ่อป่วยนะคะตั้งแต่อายุ15-16ปี
อือหือ
ปกติอายุเท่าเนี้ยคือเพื่อนรุ่นเดียวกันน่ะค่ะเขาก็จะต้องแบบเรียนหนังสืออยู่กับพ่อกับแม่แต่ว่าคือเราต้องออกจากต่างจังหวัดที่เพชรบูรณ์น่ะค่ะมาทำงานโรงงานที่กรุงเทพ
ก็คือสู้ชีวิต
ใช่
และเกิดอะไรขึ้นแบบทำให้เราพลิกผันประสบความสำเร็จและเข้าสู่วงการความงามได้ครับ
ก็ตอนแรกก็คือเรื่องผิวอะค่ะเป็นสาวโรงงานแล้วแบบปั่นจักรยานไปทำงานแดดร้อนแล้วก็
อืม
ผิวหน้าผิวกายก็จะหมองคล้ำเทียบกับเพื่อนรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยคือเราแบบสภาพแย่มากอะค่ะ
โอ้ คือแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกว่า ก็พูดง่ายๆว่าแบบดูบ้านๆเลยอะ
ใช่ค่ะบ้านมาก
แล้วมันดูแพงขนาดนี้เนี่ยได้ยังไงอะ
ก็เราก็ลองหาผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ลองซื้อของตามอินเทอร์เน็ตตามห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองมาหลายยี่ห้อแล้วเราก็ลองใช้ด้วยลองขายด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือลองเปลี่ยนงานมาหลายงานคือจุดแรกคือเราสนใจเรื่องรายได้ก่อนเพราะว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยรายได้สาวโรงงานเนี่ยคือไม่พออะค่ะ
ครับ อือหือ อือหือ
เราก็เลยแบบว่าคือลองหาอาชีพเสริมลองหลายงานแต่วุฒิการศึกษาเราเนี่ยด้วยแค่แบบวุฒิม3อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือทำงานไหนก็คือเขาก็จำกัดวุฒิอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยทำได้แบบว่าเป็นเซลส์คือจะได้แค่เฉพาะพูดแต่เรื่องออฟฟิศหรือว่าบัญชีอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่มีประสบการณ์เลย
ก็คือโอกาสเติบโตทางหน้าที่การงานเนี่ยต้องบอกว่าถือว่ายากมาก
ยากมากค่ะ
แต่คุณก้อยเองเนี่ยก็คือเป็นคนที่รักในเรื่องความสวยความงาม
ค่ะ
แล้วก็มีความคิดในเรื่องของการอยากเป็นนักธุรกิจ ก็เลยพยายามสรรหาสิ่งที่แบบว่า
ค่ะ
ดีๆและน่าจะขายดีโดยความคิดของเราเอง
ค่ะ
แล้วไปเจอผลิตภัณฑ์หรือว่ามาอยู่ในวงการความงามได้ยังไง
ก็ตอนแรกอะค่ะก็คือทำงานบริษัทก่อนใช่ไหมคะแล้วรายได้ไม่พอใช้แล้วเราก็เลยอยากจะมีสินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆมาบำรุงผิวแล้วก็มีรายได้เพิ่มแล้วเราก็หา search หาตามกูเกิลตามเฟซบุ๊กอย่างเงี้ยค่ะเริ่มต้นก็หาขายสบู่แล้วก็เป็นตัวแทนแบบเงินทุนแค่1,000เดียวเองอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ลองขาย
รอดไหม
คือแรกๆก็ขายไม่ได้ค่ะแรกๆแบบล้มลุกคลุกคลานเงินเดือนแค่9,000บาทเองอะค่ะ
เออ เออเออ
แล้วเราก็มาลองใช้สินค้า แล้วเราก็ลองขายลองทดลองใช้ลองขายอย่างเงี้ยค่ะลองผิดลองถูกจนกระทั่งแบบเป็นตัวแทนย่อยแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็น
อืม
VIP จังหวัดรายใหญ่แล้วก็ขึ้นมาเป็น
อืม
dealer นะคะแล้วก็ขึ้นมาเป็นเจ้าของแบรนด์ทำแบรนด์ของตัวเองเพราะว่าขายสินค้าของคนอื่นเนี่ยบางตัวเราก็ชอบบางตัวเราก็ไม่ชอบบางตัวใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราอยากจะหาสินค้าที่เราชอบจริงๆใช้ด้วยขายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือว่าพูดง่ายๆเป็นคนที่เริ่มต้นจากศูนย์เลยแหละ แล้วก็เริ่มจากไปแบบว่าหาของที่เขามีมาขาย
ค่ะ
ขายปุ๊บก็เป็นตำแหน่งก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราแบบว่าเริ่มแบบ แก่วิชาพูดง่ายๆอ่ะมีวิชาอาคมแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เลยเริ่มทำธุรกิจของตัวเอง และเลือกตัวดีๆที่เราเคยแบบว่าเคยทำและประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ก็เลยอยากส่งมอบความสำเร็จเนี่ยให้กับคนที่ไม่มีโอกาส
ค่ะ
หรือบางคนที่แบบว่าคิดว่าเงินเดือนไม่พอใช้ ลองทำธุรกิจเกี่ยวกับความงามดูไหม มันอาจจะเป็นหนึ่งหนทางที่ทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของแบรนด์แบรนด์ชื่ออะไรครับ
สริญญาพฤกษางามชนค่ะเป็นชื่อของตัวเองนะคะชื่อนามสกุลของตัวเองเลย
อ๋อ คือพูดง่ายๆใช้ชื่อแบรนด์เนี่ยชื่อเดียวกับที่อำเภอเลย
ค่ะ
คือสริญญานะครับ แล้วก็พฤกษางามชนแต่นามสกุลนี้เหมาะกับการทำความงามนะ
พฤกษางามชน ค่ะ
เออแล้วมันมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับ
ก็จะมีทั้งผลิตภัณฑ์ผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับโลชั่นนะคะโลชั่นกันแดดผิวขาวนะคะแล้วก็จะเป็น
อืม อืม ตัวนี้ใช่ไหมตัวหลอดนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะตัวที่เป็นหลอดค่ะ
ที่แบบว่าคนเขาฮิตฮิตกันเนาะที่แบบว่าเวลาทาแล้วแบบเหมือนกับเป็นครีมปลอมตัวเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะทาปุ๊บขาวปั๊บแต่ว่าของเราเนี่ยจะเกลี่ยง่ายมาก
เออ เออ แล้วจะติดเสื้อไหมเลอะแบบว่า
เนียนละเอียดมาก ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ติดเสื้อไม่ติดขนเลย
นั่งบนเบาะรถยนต์สีดำเบาะไม่มีนะ
ไม่มีขาวค่ะเราลองทดลองแล้วเพราะเราเคยลองมาแบบ
ผู้ชายจับติดมือไปอย่างนี้ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะไม่มี
โอเคตัวนี้นะครับไหนๆก็หยิบมาแล้วนะเออมาดูซิว่าเป็นยังไงแล้วมีตัวไหนอีกครับ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นสครับผิวกายตัวนี้นะคะสครับผิวกาย
อืม อืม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  อืม ไหนดูซิดูซิสครับผิวกายสครับไปเพื่ออะไรอธิบายเลยคุณก้อย
ก็สครับผิวกายตัวนี้ก็คือช่วยบำรุงผิวให้เนียนนุ่มค่ะสำหรับผิวคนที่แบบว่าเป็นเม็ดเป็นผื่นผิวไม่เรียบเนียนนะคะ
อืม
รอยแตกลายหรือว่าแบบคราบไคลต่างๆอะค่ะตัวนี้จะช่วยผลัดเซล
อ๋อตามขาหนีบขาเนิบ
ล์ผิวได้ดีมากคนท้องก็ใช้ได้เพราะว่าก้อยท้องก็ใช้อยู่
โอ้ยคุณก้อยมันลดอยู่นะ โอ้ มันแปลงร่างเลยนะเอออันนี้ดู
ตัวนี้ขายดีมากค่ะ
เออ มันเงา มันแบบว่ามันสว่างวิ้งเลยอ่ะเนี่ยอันนี้คือแบบมือที่ทาเนี่ยเห็นไหมกับมือที่แบบว่า
แล้วมันไม่ขาววอกนะคะไม่หลอกตา
เออมันไม่วอกมันไม่วอก เนาะเออแล้วมันเนียนเนาะโอ้แล้วก็มีตัวขัดผิวตัวอะไรอีกครับ
จะดูเป็นธรรมชาติมาก ค่ะ ค่ะ ตัวขัดผิวแล้วก็จะเป็นตัวบำรุงผิวนะคะ
อืม อืม
ตัวบำรุงผิวแล้วก็ตัวหน้านะคะตัวผิวหน้าตัวผิวหน้านี่คือจะเด่นมากเด่นทุกตัวมากเลยนะคะ
เออฮะเริ่ม
จะเป็นสครับหน้าแล้วก็ตัวเด่นๆนะคะที่จะเปิดตัว เดือนสิงหานะคะก็จะเป็นมาร์กหน้าเด้งตัวนี้
ครับ อ๋อตัวมาร์กหน้าเป็นเหมือนว่า
มาร์กหน้าเด้งมาร์ก
sleeping mask อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะก็คือ มาร์กหน้าได้ด้วยแล้วก็ใช้เป็นครีมบำรุงกลางวันกลางคืนได้ด้วยแล้วก็ใช้คู่กับเครื่องนวดหน้าได้ด้วยนะคะเหมือนแบบที่ทำตามคลินิกอะค่ะ
ครับ อืม อ๋อก็คือแบบ
เข้าคอร์สอย่างเงี้ย
ตัวเดียวแต่ใช้ได้ทุกรูปแบบ
เราสามารถจะทำเองที่บ้านได้สำหรับวันหยุดสปาผิวหน้าเลยที่บ้านตัวนี้
อืม อืมแต่จุดแตกต่างของสริญญาพฤกษางามชนผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยคืออะไรที่แตกต่างจากคนอื่น
แตกต่างจากคนอื่นใช่ไหมคะตัวนี้ สินค้าที่แตกต่างนะคะก็คือจะเกี่ยวกับคนท้องจะเน้นความปลอดภัย
อ๋อใช้ได้
คนท้องใช้ได้คือไม่มีข้อยกเว้นนะคะ
อืม เออเออแล้วตอนนี้คุณก้อยเองก็รู้สึกว่ามีน้องด้วย
ค่ะ มีน้องค่ะ
กี่เดือนแล้วเอ่ย
จะ5 เดือนแล้วค่ะ
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ได้
ใช้ได้ค่ะใช้ได้ทุกตัว
อ๋อ นะครับเห็นบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าอยากจะส่งมอบความสำเร็จส่งต่อก็คือว่าผลิตภัณฑ์ของคุณก้อยเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสัมผัสได้
ค่ะ
คือราคาเนี่ยไม่แพงอาจจะพูดว่าไงก็ถูกเลยล่ะคือแบบว่าถูกมากแต่คุณภาพเนี่ยคับกล่องคับกระปุกเลย
ค่ะ ถูกมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราคามันประมาณยังไงครับคุณก้อย
ราคาทุกตัวนะคะสินค้า7ตัวราคาอยู่ที่ขายปลีกนะคะ290บาทค่ะ
คุณพระ เดี๋ยวก่อนนะ
290
ทุกอย่างแค่200กว่าบาทเองเหรอ
ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะกระปุกนี่ข้างในแบบว่าตื้นหรือเปล่ามีข้างในมีแค่10 กรัมหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
กระปุกใหญ่เลยใช่ไหม
กระปุกใหญ่แต่ตัวนี้นะคะตัวนี้จะเปิดตัวตัวใหม่ก็คือ 30กรัมจะอยู่ที่
ครีมอะ โอ้ โอ้ก็กระปุกใหญ่นะ
590บาทค่ะตัวนี้ใช้ได้นานมากแต่ว่าทุกตัวเนี่ยก็คือตัว7ตัวเนี้ก็คือจะอยู่ที่290
อ๋อ อ่ะเจ็ดตัวไอ้พวกตัวขัดตัว
ค่ะกันแดดหน้าเด้งใช่ใช่ค่ะ
ทาผิวขาว กันแดด
สครับหน้าทุกตัว 290บาท
สครับหน้า อ่ะบนโต๊ะเนี่ย290 บาท
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ตัวที่มันจะเปิดตัวตัวพอกหน้า
ค่ะ
590
590 30กรัมค่ะ
ก็ถือว่า ราคาไม่แพงเลยดังนั้นมาทั้งทีบอกว่าจะมีสิทธิพิเศษให้กับคนทางบ้านอยู่แล้ววันนี้จะพิเศษกว่านี้ยังไงครับ
ค่ะ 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 ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะก็คือปกติราคาอยู่ที่590บาทนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะจัดโปรโมชั่นก็คือซื้อ2แถม1นะคะแถม 1ก็คือจะเป็นตัวแถมก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะจะเป็นตัวดีครีมหน้าเงาตัวนี้ขายดีมากจะเป็นกันแดดหน้าเด้งหน้าเงาแต่งหน้ารอบเดียวอยู่ได้ทั้งวันนะคะ
อืม อ๋อ
เนื้อบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ
ไหนไหนกันแดดหน้าเงา
นี่นะคะ
อ๋อก็คือเป็นกันแดดแต่แบบว่า
ทาง่ายเกลี่ยง่ายมาก
อ๋อ
เนื้อไม่เหนียวนะคะ
นี่
กันน้ำกันเหงื่อ
อือฮะ
ปกปิดนะคะ
อืมก็คือแบบว่าทาแล้วน่าจะแบบว่าเหมือน เหมือนแบบมัน
ยิ่งผ่านไปหลายชั่วโมงมันยิ่งจะผ่องมีออร่ามากค่ะ
เหมือนแบบ เหมือนมันมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ BBCC อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
คือมันจะขาวใสขึ้นมาเลย
แต่เนื้อจะเนียนละเอียดมากเนื้อบางเบา
เออเออเออ ขาวเนียนใสเลยอ่ะเออซึมง่ายด้วยอ่ะเนี่ย ผิวแบบไอ้นี่เลยอ่ะคือโปรโมชั่นตอนนี้คือจะแถมตัวนี้
ค่ะซื้อ2กระปุก 1ปกตินะคะราคารวม
อ่าฮะ
1,540 บาทแต่ว่าวันนี้นะคะก็คือ2แถม1นะคะตัวนี้อยู่ที่990ส่งฟรี EMS นะคะ
เออเอาอย่างนี้คือกระปุกหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยมัน590ถูกไหม
ค่ะค่ะ
สองกระปุกแล้วยังมีตัวกันแดดเงาเนี่ยรวมแล้วมันก็1,500กว่า
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณโทรมาเนี่ยนะเป็นกี่สายแรกนะจะได้990บาท ให้เท่าไหร่กี่สายยังไง
ก็คือให้20สายแรกอะค่ะ
โอเคนะ20 สายแรกต้องบอกอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าคุณสริญญาเนี่ยเราจะเห็นในโลกโซเชียลแต่วันนี้มาออกทีวีเนี่ยเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่แต่ด้วยความที่อยากจะจัดโปรโมชั่นดีๆเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งกันแบบหน้าจอตอนนี้เลยเนี่ยขอเป็น 20 คนแรกที่โทรติดและโทรทันละกันนะครับโทรไปที่หมายเลขอะไรครับ
0899828700 ค่ะ
0899828700 เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่กำลังจะออกก็คือว่าตัวมาร์คหน้าบำรุงผิวไอตัวนี้นะถ้าเกิดซื้อ2กระปุกแถมกันแดดด้วยนะครับ
8700 มาร์กหน้าค่ะ ค่ะ ก็ลดด้วยแล้วก็แถมด้วยอะค่ะ
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะได้ตัวด้านหน้าบ้างล่ะไอพวกกันแดดกันเดือดอย่างเงี้ย
ก็สามารถสั่งได้นะคะ
สอบถามได้ใช่ไหม
สอบถามได้ทักไลน์ ID ได้ค่ะใช่
ว่าคุณขายแค่ 290 บาทเองอ่ะ
ค่ะ
โอ้ยแบบน่าใช้มากเลย
สั่งเยอะก็จะถูกลงกว่านี้ค่ะราคาถูกลงกว่านี้
เออเออแล้วมี LINE ID ไหมครับ
มีค่ะ
LINE ID อะไรจ๊ะ
แอดสริญญานะคะมีแอดนำหน้าด้วยนะคะ
อ๋อก็คือว่าเป็น Line แอดมีเครื่องหมาย at sign แล้วก็สริญญา
ค่ะ หรือไม่ก็ติดตามได้ที่เฟซบุ๊กสริญญาพฤกษางามชนนะคะ
โอ้เดี๋ยวนี้โลก
จะมีแบบแจกทองแจกสินค้าฟรีแจกเงินด้วยแล้วก็แจกอาชีพด้วยค่ะมีสอนการขายด้วยสำหรับตัวแทน
อืม นี่ไงก็เลยเป็นฉายานะครับคุณก้อยพารวยหรือว่าสริญญาพารวยวันนี้พาตัวเป็นๆมาออกรายการของเราแล้วนะครับท่านที่สนใจอยากจะได้โปรโมชั่นพิเศษเนี่ยก็โทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอแล้วกันเนาะย้ำให้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือหมายเลข 0899828700 อยากพูดคุยอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่าถามเรื่องราวจากสาวโรงงานนะครับจบม.3 และทุกวันนี้ต้องบอกว่าก้าวมาเป็นเจ้าของธุรกิจเองแล้วเธอบอกว่า คนเราสำคัญที่สุดคือโอกาส ถ้าโอกาสมาถึงมือคุณแล้วอย่าลืมหยิบแล้วก็คว้ามันด้วย
ค่ะ
ขอบคุณคุณสริญญาพฤกษางามชนมากๆนะครับที่มาแชร์เรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขายแบบไม่แพงด้วย
ไม่แพงค่ะ
คนสัมผัสได้